ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อนตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่าน
ไทรโยค
ให้เราเนี่ย นะทั้งพักทั้งห้องพักดีกินอาหารอร่อย
เทศบาลตำบลวังโพ อำเภอไทรโยค
พวกเราเนี่ยที่เราบอกแล้วเราจะดูแล ที่
สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ
ดีไหมมีอะไรต้องให้เราทำเพิ่มไหมคะ
โอ้โหไม่มีเลยค่ะ
นะ
ที่
มีอะไรต้องให้ทำเพิ่มไหม
ช่วยกรุณาสั่งอาหารให้น้อยลงกว่านี้หน่อย เพราะถ้ามาบ่อยเนี่ยมัน ต้องจะกลับไปอดอาหารอีกนาน
เราสั่งทีออเดอร์เป็นสองชุด
ใช่ใช่
ใช่
จะสั่งชุดเดียวมันน้อย
ไม่แต่ปัญหาของพวกเราคือเรากินน้อย
ใช่ใช่
ไทรโยค
เราไม่สามารถกินได้เยอะ
กินไม่ได้เยอะเหมือนเดิม
แต่ว่าเขานะเขาก็ทำคุณภาพดีปริมาณเยอะ นี่ถ้าเราสั่งที่เดียวมันก็น้อยไป
อ่า
จะบอกเขาบอกที่
ขนาดว่านั่นเรา
ที่ถ้าเธอไปที่ครึ่งก็จะว่าเราตรงนี้อะไรวะ
อร่อย
เสียดายไม่ได้ไปถ้ำอะไรนะถ้ำ
กระแส
รอบหน้ารอบหน้า
เนี่ย
รอบหน้า
จะได้ฟังคำบรรยาย
เออ
สำคัญนะดูอย่างเดียวไม่ได้มันต้องฟังคำบรรยาย
บรรยายประกอบสำคัญบรรยาย
ประกอบ
อันที่พี่เปียกบอกว่า2 ชั่วโมงน่าสนใจ ไอ้ตรงช่องเขา แล้วก็เดินกัน นี่ก็พูดมานานแล้วนะ
เอ๊ะพี่เคยมา
ของ
รถไฟรถไฟ
ที่มัน เย็นๆใช่ไหม
เขาพา
พามาเขาก็พาไป
รถไฟอ่ะ
เขาพาไปสะพานข้ามแม่น้ำแคว แล้วพาไปอะไร
พี่เคยพากับไอ้รถไฟญี่ปุ่น
ไป
ที่เขาขับ
แล้วก็พาไปไอ้ ข้ามไปแล้วก็จะเป็นข้าม
แต่แบบว่าลงไปแป๊บๆแล้วก็ขึ้น
เป็นสุดทางรถไฟลงทางรถไฟแล้วก็ให้เราไปไกล เพราะว่ามันทุกใหญ่ เขาก็ใช้เวลา
ได้ เดี๋ยว
ใช่
ไล่เวลาต้อนขึ้นต้อนลง
ตอนขึ้นตอนลงนี่เสียเวลาเยอะนะ
เสียเวลา
ก็
ใช่
คือจุดประสงค์ของพี่อ่ะพี่ไม่ได้อยากเที่ยวเยอะพี่อยากนั่งรถไฟ
รถไฟ
พี่อยากจะมากินข้าวแกงจากสิงคโปร์ใจพี่นะอย่างอื่นก็คือของแถมแต่กินเยอะ
อ่า
เออ
ใช่ใช่คนตอนนี้อยากไปเที่ยวก็คืออยากได้นั่งรถไฟญี่ปุ่นที่เขาบริจาคมาแล้วเราก็เอา
นั่งรถไฟ สบายๆ แล้ว รถไฟมันนั่งสบายแล้วก็แอร์ก็เย็นแบบว่าเขาทำคือเราเป็นก็ไม่มันไม่เหนื่อยอ่ะคือเขาทำที่เขาทำ
เนี่ย อ่า
โปรแกรมเนี่ยคนที่ไปเนี่ยสวทั้งนั้นนะ
ใช่
ถ้านับอายุนี่เป็นหลายหลายหมื่นปี
ถ่าย คุณเพชรแสดงว่าคุณเพชรไปไม่ได้ถ่ายรถเลย ลงจากรถไฟก็เที่ยวเลย
มี มีค่ะมีถ่ายรถ
ขึ้นรถทัวร์นะ
ถ่ายรถทัวร์ใหญ่
มันมีกะ
อ๋อมีค่ะมีรถ
เป็นรถบัสครับ
นะ
ทัวร์
ๆโอ้ไป
มีรถบัสรอใช่ไหม
แต่รถแต่เบื่อรถทัวร์มันต้องสาวขึ้นสาวลง
ไม่ใช่สาวขึ้นสาวลงอย่างเดียว แย่งกันขึ้น
แย่งกันที่นั่งแย่งนั่งด้วย
อ๋อตอนเรา
โอ้โหแล้วตอนลงจากรถไฟเนี่ยนะเรานั่งริมประตู
อ๋อ
กลุ่มของเราเนี่ย10 กว่าคนริมประตูแต่คนท้ายตู้เนี่ยมันวิ่งแย่งเราลงไปก่อนแล้วก็ไปจองบนรถตู้
อ๋อก็แย่ อ๋อนั่นก็เจอค่ะเจอ
โอ้โหไม่ไหวละคนเดียว
เจอ
เจอเราเจอแต่ว่าพอเรารู้อย่างนี้ก็
ลง
ให้แก้วลงทีหลัง
อ๋อ
แก้วลงทีหลังแต่แม่ไปก่อน
อ่า
แล้วคือเราก็ไปไงไปแรกๆเลยคือเรารู้อ่ะได้ยินเขาพูดกันในรถไฟ
อ่า
อ่า
ตอนแรกๆเราก็ไม่รู้มันคืออะไร
อ่าอ่าอ่า
นะแต่ผมก็รู้ก็บอกว่าเรารู้มันชอบถ่าย
อ่า
บอกว่าอย่างนี้ต้องไปจองที่นั่นนะ
อ่าอ่า
ถ่าย
อ่า
แล้วก็แก้วก็ลงทีหลังแม่ลงก่อน
การแย่งกันไม่ได้อ่า
แล้วเราก็ไม่ไปแย่งใครบอกเออที่เรานั่งเราไปแย่งแม่ก็คือทางประตู
อ่าใช่
แล้วก็ขึ้นไปจองให้เขา
มันก็ง่าย
แต่ว่าไอ้รถบัสรถทัวร์เนี่ยสาวขึ้นสาวลง
อ่ามันก้าวขึ้นก้าวลงโอ้ย
โอ้ยไม่ไหวหัวเข่าก็เจ็บ
ใช่ใช่ใช่
ร้อนก็ร้อนแล้วด้านชั้นสองมันก็แอร์มันก็ไม่ถึงความรู้สึกอึดอัดตอนนั้นเราไปสุพรรณสุพรรณ
แต่ไอ้รถทัวร์มีปัญหา
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่รถไฟอะโอเค
ใช่ใช่สั่งแล้วสั่งอีกนะไอ้บุตรบอกว่าแม่
ก็เลย แล้วอีกอันหนึ่งไปชัยภูมิชัยภูมิก็นั่ง
ไปไหนก็ตามห้ามนั่งรถทัวร์
แต่ชัยภูมินี่มันโหดนิดหน่อยตรงที่ว่ากลางคืนเรากินข้าวแล้วเนี่ย เขาก็เอาโชว์เลยมาให้เราดูเราก็เหนื่อยแล้วนะกลางวันนะเราร้อนนะ
ใช่ใช่
จะไปว่าเฮ้ยแอบไปขึ้นแท็กซี่อยากไปแท็กซี่ก็ไม่มี
ไม่ไม่ไม่ ที่ หาที่จะเอา
ไอ้แก๊ปก็ไม่มีถ้ามันจะมีรถอะไรมาเรากลับไปโรงแรมได้ไหมก็แท็กซี่ใช่ไหมสีรถมาก
เร็วเร็ว
ก็เหนื่อยมากแล้วส่วนมากคนที่ไปก็อายุอย่างเราเยอะเด็กๆไม่มีถ้าเราดูอะไรก็ไม่รู้ไอ้ดูดาวดูเดวอะไรไม่รู้เราสนใจเรากลับไปนอนนั่นแหละคือที่แย่ที่ไม่ชอบที่สุดก็เลยบอกลูกว่าเราจะไปเราไปเช้าเช้ากลับเย็น อยากนั่งรถไฟแล้วอยากไปกิน อาหารท้องถิ่นของเขาแล้วไปในที่ที่เราไม่เคยอยากไปที่เราไม่เคยไป
อาหาร
เออไม่เคยไปเด็ก
แล้วก็ ไปเจอพี่อยู่คนหนึ่ง เขาไปทุกครั้งเขาก็ไปนี่
เหมือนกันเพื่อน
40
ชอบ
40 50ครั้งแล้วนะคะ
ชอบ
แล้วเขาก็บอกเขาเบื่อ จะไปไหนแล้วเขาไปตลอดบอกอ้าวทำไมบอกเขาอยู่บ้านเขาทำอะไรอยู่กับแมว เขาอยู่กับแมวอยู่กับ
อ๋อ
ลูกหมาอะไร
เขายังอยากได้เขา
อายุเขาก็ประมาณ7ประมาณ แล้วก็เลยไปทัว ก็เลยบอกว่าเขามีอาชีพประเมินทรัพย์ ประเมินทรัพย์แล้วก็เขาอาชีพเดิมเขานะคะประเมินทรัพย์ ให้บริษัทหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นการที่เขามาแบบเนี้ยนี่ก็ยังเป็นที่ปรึกษา
อ่า
ทำให้เขาประสบปัญญาว่า
ซักผ้าเหนื่อย
ยังไงเมื่อก่อนเขาไม่เคยเห็น
ซักผ้าเหนื่อยนะ
แต่ที่ดีจริงๆคือเห็นตามที่เราเคยนั่งอะเรานั่งเรือ
อันนี้ตากผ้าเหนื่อย
นั่งเครื่องไป
นะ
นั่งรถไปแต่นั่งรถไฟไปเห็นเยอะ แล้วก็เจอผู้คนหลากหลาย
ต้องใช้ชีวิต
แล้วส่วนมากที่ไปก็รู้จักกันหมดนะไม่รู้จักเลย
คือเข้าไปกันบ่อยไง
แล้วก็ ไปกันหมด
ก็ไปกันค่ะก็ไปกันบ่อย
พวก
จนกระทั่งเขาเกาะกลุ่มกันได้อะ
พวก ก็ก่อกลุ่มกัน
แต่ว่าเรื่องที่